بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่บทเรียนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันถึงสาเหตุที่สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างพวกเราขึ้นมาให้มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานะครับนั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างพวกเราขึ้นมาเพื่อที่จะให้เรานั้นเรียนรู้รู้จักอัลลอฮ์และเพื่อที่เรานั้นจะได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คำถามก็คืออิบาดะห์นั้นคืออะไรนะครับโดยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของคำถามข้อที่สี่นะครับที่เชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ตั้งคำถามบอกว่ามาฮิยัลอิบาดะห์นะครับว่าคำว่าอัลอิบาดะห์นั้นหมายถึงอะไรนะครับโดยที่ท่านได้ตอบบอกว่าอัลอิบาดะตุฮิยัสมุนจามิอุนลิกุลลิมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎอฮุนะครับคำว่าอัลอิบาดะห์นั้นคือชื่อนะครับของสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นชื่อที่ครอบคลุม นะครับสำหรับทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรักและอัลลอฮ์ตะอาลาทรงพอพระทัย นะครับสิ่งใดที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักและทรงพอพระทัยทรงสั่งใช้เห็นไหมครับนั่นคืออิบาดะห์สิ่งใดที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามไม่ให้พวกเราปฏิบัติเราปฏิบัติตามอัลลอฮ์นั่นคืออิบาดะห์ไม่ว่าสิ่งที่เรากระทำนั้นจะเป็นมินัลอักวาลีวัลอามาลิฎฎอฮิเราะติวัลบาตินะห์ไม่ว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะเป็นคำพูด นะครับหรือการงานปฏิบัติคำพูดในที่นี้นั้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่อยู่ภายนอกหรือคำพูดที่อยู่ภายในคำพูดที่อยู่ภายนอกคืออะไรพี่น้องคำพูดที่เรากล่าว ใช่ไหมครับกล่าวด้วยกับลิ้นเช่นการอ่านอัลกุรอานการซิกรุลลอฮ์ ใช่ไหมครับการเตือนการสอนให้ทำในสิ่งที่ดีห้ามปรามจากการทำความชั่วนี่เป็น อิบาดะห์ที่ใช้ลิ้นภายนอกแต่อิบาดะห์ที่เป็นคำพูดที่อยู่ภายในคืออะไร คืออะไรพี่น้องคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเรา การอีมานอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่เขากล่าวว่าร็อบบุนัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราคืออัลลอฮ์ในที่นี้กล่าวด้วยกับอะไรกล่าวด้วยกับหัวใจ แปลว่าเชื่อมั่นเช่นนั้นแล้วก็เชื่อจริงๆนั่นเวลาที่เราเชื่อมั่นอะไรก็ตามในหัวใจนั่นคือการกล่าวด้วยกับหัวใจแต่เมื่อเรากล่าวด้วยกับหัวใจในใจแล้วเนี่ย เราก็กล่าวด้วยกับลิ้นของเราใช่ไหมครับฉะนั้นเกาลุลลิซานนะครับคือการพูดนั้นโดยกับลิ้นนั้นพูดด้วยกับภายนอกโดยกับลิ้นและพูดด้วยกับภายในหัวใจของเราสองการงาน ที่เราปฏิบัติภายนอกและการงานที่เราปฏิบัติภายในหมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งที่เรา ใช่ไหมพี่น้องคิดในหัวใจของเราเชื่อมั่นความกลัวใช่ไหมครับความหวังใช่ไหมครับความยำเกรงอยู่ที่ไหนครับอยู่ในหัวใจส่วนการงานภายนอกก็มีทั้งการงานที่ใช้ร่างกายมีทั้งการงานที่ใช้ทรัพย์สินมีทั้งการงานที่ใช้ทั้งร่างกายและทรัพย์สินเช่นการละหมาดใช่ไหมครับการถือศีลอดหรือการจ่ายซะกาตที่ใช้ทรัพย์สินหรือการทำฮัจญ์ที่ใช้ทั้งทรัพย์สินและใช้ทั้งร่างกายนั่นเองดังนั้นนี่คือถ้อยคำที่ครอบคลุมทุกสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักและทรงพอพระทัยนั่นคืออะไรพี่น้องคืออันอิบาดะห์ และอีกประการก็คือวันบารออะตุมิมมายูนาฟีซาลิกะวะยุฎาดุฮูและสิ่งที่สำคัญคำว่าอิบาดะห์นั้นจะต้องเป็นคำเป็นสิ่งที่ปราศจากสิ่งที่มาทำลาย และสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการปฏิบัติอิบาดะห์สิ่งที่จะมาทำลายความดีงามที่เราปฏิบัติคืออะไรพี่น้อง สิ่งที่ตรงกันข้ามกับการงานที่เราปฏิบัติเวลาที่เราปฏิบัติอิบาดะห์สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือความบริสุทธิ์ใจ ใช่ไหมครับสองสิ่งที่เราทำนั้นจะต้องตรงตามแบบอย่างของท่านรอซูลด้วยถึงจะเรียกว่าการงานที่เราทำนั้นเป็นอิบาดะห์ใช่ไหมครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เราทำโดยที่เราไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เช่นเราทำเพราะเราหวังคำชื่นชมจากมนุษย์เราทำอยากจะให้คนเห็นและชื่นชมเราอยากจะได้ยินคำกล่าวขานจากผู้คนนั่นแปลว่าเรามีริยะมีซุมอะห์ฉะนั้นสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ขัด สิ่งที่จะมาทำลายความดีงามในการที่เราทำอิบาดะห์หรือการงานที่เราทำนั้นเราทำโดยสิ่งที่เราทำนั้นไม่ใช่เป็นแบบอย่างจากท่านรอซูลไม่ได้เป็นคำสั่งจากท่านรอซูลและสิ่งที่เราทำมันจะเป็นอิบาดะห์ได้ไหมไม่ได้เพราะสิ่งที่เราทำมันค้านกับอิบาดะห์ที่ถูกต้องฉะนั้นนี่แหละคือคำว่าอิบาดะห์ นะครับส่วนข้อที่ห้าอัลฮาฟิซอัลฮะกามีท่านกล่าวบอกว่ามะตะยะกูนุลอามัลุอิบาดะตันและเมื่อไรที่การงานที่เราทำจะถูกนับว่าเป็นอิบาดะห์แปลว่าจะได้รับรางวัลตอบแทนใช่ไหมครับและแต่ละคนที่ทำความดีเนี่ยผลบุญที่ได้เหมือนกันไหมไม่เหมือนใช่ไหมครับผลบุญที่เราจะได้จากการงานที่เราทำแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงขึ้นอยู่กับอะไรพี่น้องขึ้นอยู่กับสองสิ่งที่ท่านได้กล่าวไว้ในคำตอบของคำถามข้อที่ห้านี้ก็คืออิซาอักมะละฟีฮิชัยอานเมื่อไรก็ตามที่เราทำการงานหนึ่งงานใดแล้วการงานนั้นมีสองสิ่งใช่ไหมครับการงานนั้นจะเป็นอิบาดะห์ที่สมบูรณ์และได้รับการตอบแทนด้วยกับรางวัลที่ยิ่งใหญ่คืออะไรพี่น้องวะฮุมากะมาลุลฮุบบิมะอะกะมาลิดซุลลินั่นก็คือเวลาที่เราทำอิบาดะห์นั้นเราจะต้องมีความรัก และเราจะต้องกระทำด้วยความนอบน้อมอย่างถึงที่สุดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าอะไร แปลว่าเราละหมาดเหมือนกัน แต่เวลาที่เราทำเราละหมาดนั้นเราแสดงถึงความรักที่ให้กับอัลลอฮ์ไม่เหมือนกันคนบางคนละหมาดเพราะว่าจำใจต้องละหมาด ใช่ไหมจำใจต้องละหมาดผลบุญจะได้หรือพี่น้องในขณะที่อีกคนหนึ่งละหมาดเพราะเขารักอัลลอฮ์เขารู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาเขาสร้างเขาขึ้นมาให้ริสกีแก่เขาให้ความดีงามแก่เขาช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาละหมาดเนี่ยเพราะเขารักอัลลอฮ์ ใช่ไหมครับเมื่อเขารักอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างสุดซึ้งแล้วเนี่ยเขาทำไมพี่น้องเขานอบน้อมต่ออัลลอฮ์อย่างมาก เพราะเขากลัวอัลลอฮ์ไงเขารู้ถึงอำนาจของอัลลอฮ์รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์รู้ถึงเดชานุภาพหากว่าเขาไม่ทำเขาจะถูกลงโทษเขาจึงมีความนอบน้อม ใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาที่เขาปฏิบัติอิบาดะห์ด้วยความนอบน้อมเช่นนี้เนี่ยและด้วยกับความรักเช่นนี้เนี่ยรางวัลที่เขาจะได้จะมากยิ่งกว่าคนที่อิบาดะห์โดยที่ไม่มีความรักและอิบาดะห์โดยที่ไม่มีความนอบน้อมเหมือนคนที่ขอดุอาเนี่ย เป็นยังไงพี่น้องก็ขอเราสั่งไม่ใช่ให้ขอก็ขอแต่ขอเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่แตกต่างจากคนที่ขอด้วยกับความรักที่มีให้แก่อัลลอฮ์เนี่ยรู้ว่าอัลลอฮ์คือผู้ที่ให้รู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาไว้แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับสัญญาของพระองค์เราขอดุอาด้วยความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ขอด้วยความนอบน้อมขอด้วยความอยากจะได้เราจะให้ใครคนสองคนพี่น้องก็ต้องให้คนที่เขารักอัลลอฮ์และนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองฉะนั้นยิ่งเรารักอัลลอฮ์มากและนอบน้อมต่ออัลลอฮ์มากกลัวอัลลอฮ์มากในการอิบาดะห์นั้นเราจะยิ่งได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่าวัลลซีนะอามานูอะชัดดุฮุบบันลิลลาห์อัลลอฮ์บอกและบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้นคนเหล่านั้นพวกเขาจะรักอัลลอฮ์ตะอาลามาก แสดงว่านี่คือหนึ่งในคุณลักษณะของคนที่มีอีมานคืออะไรพี่น้องคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริงเขาจะรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วรักอย่างไหนรักมากที่สุดใช่ไหมครับฉะนั้นถามตัวเราสิว่าเวลาที่เราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราทำด้วยความรักที่มีต่ออัลลอฮ์มากน้อยเพียงใดฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราอ่านกุรอานแล้วมันไม่เข้าไปหัวใจของเราทำไมเราอ่านละหมาดเรารักษาการละหมาดแต่ทำไมการละหมาดยังไม่ยับยั้งเราจากความชั่วแสดงว่าความรักที่เรามีให้แก่อัลลอฮ์ในเวลาที่ปฏิบัติอิบาดะห์มันมีไม่มากสองอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลซีนะฮุมมินคัชยะติร็อบบิฮิมมุชฟิกูนอัลลอฮ์ตะอาลาบอกถึงคุณลักษณะของผู้ที่ศรัทธาสิบอย่าง ในตอนต้นของซูเราะห์อัลมุอ์มินูนแต่หนึ่งในสิบอย่าง ที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกถึงลักษณะของคนที่มีอีหม่านอัลลอฮ์บอกว่าแท้ที่จริงพวกเขาคือบรรดาคนที่มีอีหม่านหรือผู้ศรัทธานั้นพวกเขาจะเป็นคนที่เกรงกลัวอัลลอฮ์ กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าหากว่าเราอยากจะให้ดุอาของเราถูกตอบรับละหมาดจะเป็นสิ่งที่ยับยั้งเราจากความชั่วอยากจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ในการอิบาดะห์ของเราแล้วแล้วก็เราจะต้องกลัวอัลลอฮ์ตะอาลาให้มากๆเวลาที่เราทำอิบาดะห์เราจะต้องรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเวลาที่เราทำอิบาดะห์โดยนี้อัลลอฮ์ตะอาลาเชคจึงบอกว่าวะกัดญะมะอัลลอฮุตะอาลาบัยนะซาลิกะฟีกอลิฮิตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาได้รวม ได้รวมสองสิ่งนี้เอาไว้ในอายะห์หนึ่งนั่นคือในซูเราะห์อัลอัมบิยาอัลลอฮ์บอกอินนะฮุมกานูยุซาริอูนฟิลค็อยรอตอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงพวกเขาเนี่ยคือใครคือบรรดาคนที่มีอีมานเนี่ยพวกเขาคือคนที่ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาเนี่ยในอาคิเราะห์เนี่ยพวกเขาเป็นชาวสวรรค์ใช่ไหมอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนบรรดาคนนั้นในสวรรค์เนี่ยแต่ครั้งหนึ่งมันก็มีชีวิตอยู่บนดุนยาเนี่ยคนที่มีอีมานเหล่านั้นพวกเขาเป็นยังไงพี่น้องพวกเขาเคยเป็นคนที่รีบเร่งในการทำคุณงามความดี เวลามีสิ่งที่ดีงาม เวลามีเรื่องดีๆเวลามีสิ่งที่ดีเวลาอยู่ในช่วงเวลาแห่งการทำความดีเนี่ยพวกเขาจะรีบเร่งในการทำความดีวะยะดะอูนะนา และพวกเขาจะอิบาดะห์ต่อเราพวกเขาจะวิงวอนขอดุอาต่อเราต่อขอขอกับใครขอกับอัลเลาะห์ตะอาลารอกบะ วะรอฮะบะในสภาพ ไหนสองสภาพรอกบะแปลว่าอยากจะได้ อยากจะได้แปลว่าเขารู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เขารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ขอน่ะขอเพราะรักอัลลอฮ์และเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้หวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะรอฮะบะและกลัวด้วย กลัวสาเหตุที่กลัวเนี่ยสาเหตุที่เขาขอดุอาเนี่ยเพราะเขากลัวอัลลอฮ์หากว่าเขาไม่ขออัลลอฮ์ตะอาลาจะลงโทษเขาหากว่าเขาไม่ขออัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ปกป้องและคุ้มครองเขาหากว่าเขาไม่ขออัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่เมตตาและตอบแทนความดีงามให้กับเขาฉะนั้นนี่คือลักษณะของคนที่มีอีมานและคือลักษณะของชาวสวรรค์อัลลอฮ์จึงบอกว่ากานูละนาคอชิอีนและบรรดาคนเหล่านั้นพวกเขาคือคนที่มีความเกรงกลัวยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่แหละท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่แหละคือสิ่งที่บอกให้พวกเรารู้ว่าอิบาดะห์ของพวกเราทำเหมือนกัน แต่ผลที่ได้ไม่เหมือนกันถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเหมือนกัน อ่านกุรอานเหมือนกันละหมาดในยามค่ำคืนเหมือนกันแต่ผลที่ได้ตอบรับหลังจากเดือนรอมฎอนไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะความรักที่เรามีให้แก่อัลลอฮ์เพราะความเกรงกลัวที่เรามีให้แก่อัลลอฮ์ไม่เหมือนกันในขณะที่เราปฏิบัติอิบาดะห์ฉะนั้นหากว่าเราอยากจะได้รางวัลอันยิ่งใหญ่อยากจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์อยากจะได้รับความเมตตาจะได้รับการปกป้องอยากจะได้รับการตอบแทนที่สมบูรณ์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เวลาที่เราทำอิบาดะห์อย่าลืมนะว่าเราจะต้องทำด้วยกับความรักที่มีให้แก่อัลลอฮ์ทำด้วยความนอบน้อมทำด้วยความเกรงกลัวที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่แหละคือรุกลนี่แหละคือองค์ประกอบที่สำคัญในการปฏิบัติอิบาดะห์ของเราศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม